อันยองค่ะทุกคนวันนี้พบกับช่อง JustPaan อีกแล้วนะคะ เย้ก็คือขออนุญาต ย้อนไทม์ไลน์นิดนึง เพราะว่าไฟล์ที่เคยถ่ายเปิดไว้ของคลิปที่แล้วนะคะ ที่รีวิวน้อง Cosie นะคะ มันเสีย <laughs> เราก็เลยต้องไปถ่ายใหม่เนื่องจากวันนี้เราจะไปถ่ายรูปกันพอดีนะคะ แต่ว่าวันนี้จะไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับ vlog วันนี้นะคะ นี่จะให้ดูอันนี้ก่อน ไปสอยน้องมา น้องเป็นพวงกุญแจน่ารักมากอยากจะให้ดูข้างในอ่ะแต่เดี๋ยวขอแบบ หามุมก่อน อันนี้สั่งซื้อได้นะคะ ที่ซูวีซูใจนะคะ ที่วันแบงคอกนี่ก็มีอยู่นะคะทุกคน <laughs> โอเค เราไปดูตอนเรารีวิวกันเลยแล้วกัน ก็คือ หลบมุมเวอร์ทุกคนได้ยินปะ นี่นะคะ เมื่อกี้เราไปสอยมาแล้ว น้อง Cosie ทั้งหมด6รสชาติ นี่ มี6รสชาตินะคะมีอันนี้ จะได้ยินเสียงปะเพราะว่าอยู่ข้างนอก แล้วก็ไม่ได้เอาไมค์มาด้วย <laughs> คือไม่ได้ตั้งใจจะถ่าย แต่ว่าไหนๆก็มาแล้วนะคะ ก็อยากจะถ่ายลงช่องไปด้วยเลย เพราะว่าไม่ได้รีวิวของน้องวินเยอะนานมากแล้วปะ <laughs> รู้สึก นี่นะคะ ก็มีน้อง อันนี้น่าจะเป็นชาเขียว แล้วก็ น้อง คอนชีสนะคะ นี่ น่าอีทมากทุกคน มาเริ่มเลย เอาไหนก่อน เอาน่าจะเบาสุดปะสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ เมื่อกี้ก็คือไปซูรีมาด้วยนะคะ <laughs> เริ่มอันนี้ก่อน เหมือนเขาจะแบบทำแบบมันแกะออกมาได้ด้วยนะ แต่ว่าเราจะทำแบบนี้ คือมันผ่านมาสักพักแล้วนะทุกคน น้องก็อาจจะหยบมาก <laughs> ละมุนมาก อันนี้เป็นครีมแบบ feel แบบวิปครีม light ๆแล้วก็สตรอเบอรี่เปรี้ยวๆนิดนึงนะคะ เปรี้ยวหวาน แน่นมาก อร่อย <laughs> อันนี้รสชาติที่หนึ่งเป็นสตรอเบอรี่นะคะ แต่เราจะขึ้นรสชาติมาให้แล้วกันนะคะทุกคน ตรงนี้ เพราะว่า ไม่มั่นใจข้อมูลเท่าไหร่ <laughs> ต่อด้วย อันนี้น่าจะมีความเลอะอยู่ ค่อยๆกินนะ กินยังไง ตัวไส้ข้างในอะไม่เหมือนกันนะ ตัวนี้จะมีความเหมือนผสมตัวอันนี้มาแล้วอะ ตัวนี้จะมีความ เหมือนขนม <laughs> ก็มันก็คือขนม <laughs> ไม่มันพูดไม่ถูกแต่ว่าเหมือนคุกกี้เออ feel คุกกี้ ใดๆอร่อย ต่อไป เราจะแบบค่อยๆค่อยๆทวีคูใช่ไหมคะตัวนี้เป็น โอริโอ and ชีสนะคะ ได้ยินเสียงหรอปะเราจะพยายามพูดให้ดังที่สุด แต่ตรงนี้มันมีคนเยอะเราก็ไม่กล้าพูดดัง โอเค อืม โอริโอมาก ตัวนี้หวานสุดเลย <laughs> ด้วยความมันเป็นโอริโออะทุกคนหวาน แต่ว่าอร่อยนะคะ ถ้าใครที่ชอบขนมหวานที่หวานน่าจะชอบ ขอชิมอันนี้ ตัวนี้หวานสุดแต่ว่าอร่อยก็คือ feel แบบ cookie and cream เหมือน ไอติมรส cookie and cream เลย เป๊ะมากทุกคน ต่อไป เราจะเก็บน้องชาเขียวไว้สุดท้ายแล้วกันเพราะว่าเราเป็นคนที่ไม่กินชาเขียวแล้ว <laughs> แต่ตอนในเมื่อมาทุกรสก็ต้องกินทุกรสนะคะ ตัวนี้เป็นเหมือนทีรามิสุ เหมือน อืม อืม อร่อยมาก นี่อร่อยมาก กินไม่หยุด แต่กล้วยมีความแบบ เคลือบคาราเมลอะแบบใส่น้ำตาลเขาก็แบบเขาเรียก <laughs> จีบไปใช่ปะแล้วมันก็จะหวานหวาน วันนี้ตอนนี้ให้อันนี้เป็น the best แล้วอร่อยมาก ต่อไปเป็น corn cheese เราว่ารสเนี้ยเลิศสุดแน่นอนเพราะว่ามันมีความเป็นของคาวใดๆใดๆอืม อันนี้ the best สุด อร่อยมากจริงๆก็คือในตัวครีมอ่ะ ให้ดูยังไงเนี่ย มันมีข้าวโพดในครีมด้วยอ่ะทุกคนในชีสอ่ะ มันเป็นครีมชีสใช่ปะ อร่อยมาก อันนี้110 บาทถ้าจำไม่ผิด สุดท้ายเลย <laughs> อันนี้ต้องทำใจก่อนกินนิดนึงเพราะ เป็นคนไม่กินชาเขียวอ่ะโอ้ my god มาก นี่นะคะ อืม อืม ชาเขียวมากจริงพักก่อน <laughs> ถ้าคนที่ชอบกินชาเขียวอาจจะชอบนะคะแต่ว่าเราไม่สันทัดชาเขียวจริงๆมันเข้มมากทุกคนไม่ไหว <laughs> พักก่อนขอกลับมากินอันนี้นะคะ อันนี้อร่อยมาก จัดลำดับนะคะเราให้น้อง corn cheese อันดับหนึ่ง number one นะคะแล้วก็ น้องทีรามิสุนะคะแล้วก็น้องสตรอเบอรี่ top three อร่อยมาก ก็ถ้าใครที่สนใจมาซื้อนะคะน้องอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์ ชั้น 7ปะตรงหน้า SF เลยทุกคนตรงแบบใกล้ๆที่เขาจองตั๋วเลยคือร้านจะเป็น pop-up store อยู่ตรงนั้นนะคะถึงวันที่ เท่านี้นะคะขออนุญาตขึ้นข้อมูล <laughs> เนื่องจากไม่แน่ใจข้อมูลที่แน่ชัดนะคะแต่เหมือนจะถึงเดือนมีนา แบบตั้งแต่วันนี้จนถึงเดือนมีนานะคะเป็น pop-up store อยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์ทุกคนมาชิมได้ อร่อยมาก นะคะก็ประมาณนี้นะคะทุกคนสำหรับ Cosie เป็นขนม ชิฟฟ่อนปะเขาเรียกชิฟฟ่อนปะแบรนด์ใหม่นะคะของบ้านโอภาสแอนด์กำจรนะคะ <laughs> น้องมีแบรนด์ของเราเองเยี่ย <laughs> นี่ packaging คือน่ารักมากแล้วน้องก็คือ กอดขนมอยู่พอดี <laughs> น่ารัก นี่นะคะก็อย่างที่บอกนะคะถ้าใครสนใจก็มาได้ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะวันนี้เราก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะมาแบบเป็น vlog สั้นๆแบบสั้นมากๆเพราะว่าคือตอนแรกอะเรากะแค่จะถ่ายลง TikTok นะคะแต่รู้สึกว่าไม่ได้ลงช่องใน YouTube นานแล้วนะคะก็ อยากจะลงนะคะ <laughs> เก็บไว้ <laughs> เก็บไว้เป็นรีวิวนะคะที่แบบไว้ย้อนกลับมาดูเองด้วย <laughs> ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง JustPaan ตรงนี้ด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย